Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข ช่วง ชี้ช่องรวย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาในช่วงเวลานี้กับช่องทีวีสุวรรณภูมินะคะ หลังจากเราจะเจอกันในช่วงเช้าที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวดัชนีหุ้นไทยในวันนี้นะคะ ก็ ดัชนีขึ้นไปสูงสุดค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด จุดนะคะ ก็ตัวเลขที่เกิดขึ้นนั่นก็คือบวกไป สิบ จุดที่เห็นเห็นในช่วงระหว่างการซื้อขายตลอดทั้งวันนะคะ และตลาดหุ้นไทยเองนะคะ ก็ผันผวนพอสมควรนะคะ ปรับตัวลดลงต่ำไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า จุดติดลบอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังยืนเป็นแดนสีแดงอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ทิศทางของตลาดหุ้นไทยจะเอายังไงกันต่อในช่วงเวลานี้หลังจากที่ทะลุแนวต้านมาเรียบร้อยทางด้านเทคนิคกันแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยในเรื่องราวตรงนี้เลยกับคุณปริญกิจจาทรพิทักษ์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์อาวุโสของบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทยโคเรียนเทคโนโลยีแบงก์นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณปริญคะ
สวัสดีครับคุณม่อนและผู้ชมรายการครับ
ค่ะสำหรับตลาดหุ้นไทยในช่วงเวลานี้นะคะ
ครับ
ยืนได้ไหมคะ
เอ่อ ต้องบอกว่าที่ทำได้วันนี้ดีอยู่แล้วนะครับ จะอ่อนตัวลงมาก็เป็นเรื่องปกติ <laughs> นะครับเออเข้าใจว่าคุณม่อนน่าจะได้เห็นบทวิเคราะห์ที่ผมเขียนเป็นรายวัน
ค่ะผ่านอีเมล
อยู่
address businessline สองพันสิบสาม at gmail
ใช่ นะครับ
<laughs> ทุกท่านที่อยากเจอเจอดิฉันอยากคุยด้วยกับดิฉันส่งข้อมูลผ่านอีเมล address ดังกล่าวได้เลยค่ะ
ครับ ก็เมลเอ่อในบทวิเคราะห์เป็นรายวัน วันนี้ก็มาถึงเป้าหมายอย่างที่บอกเลยนะครับ
ค่ะ
เป้าหมาย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุด แตะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เกิดเอ่ออาการอ่อนตัวลงมา เป็นลักษณะของการขายทำกำไร ซึ่งในบทวิเคราะห์ก็เขียนไว้นะครับ ขอเอา wording ตรงนี้มาพูดนิดหนึ่ง
ค่ะเชิญค่ะ
ว่าการขายทำกำไรระยะสั้นสลับมาเอ่อเป็นระยะในช่วงต่อจากนี้เรายังคงเห็นว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเอ่อทำกำไรลดความเสี่ยง หากตลาดมีความผันผวนตามมานะครับ
ค่ะ
อันนี้เพราะนั้นภาพของตลาดมันเป็นไปตามอย่างที่คาดการณ์เลยนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องไปตกใจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในภาพ ระยะยาวกว่านี้คือในส่วนที่เหลือของปีห้าหกเนี่ยเราเพิ่งจะมาเริ่มต้นกันเอ่อช่วงต้นเองนะครับ ใน เอ่อส่วนที่เหลือของปีนี้ยังอีกยาวไกล นะครับ เพราะฉะนั้นทิศทางของดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยเอ่อมันยังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นได้อีก เพียงแต่ว่าช่วงสั้นเนี่ยเมื่อมันทำ new record มันก็ต้องมีการขายทำกำไรสลับออกมาบ้าง อันนี้เป็นลักษณะของการสร้างความมั่นคง ให้กับตัวตลาดด้วยนะครับ
ค่ะ ทีนี้ข้อมูลล่าสุดที่เกิดเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ด้วยปัญหาตลาดหุ้นไทยที่วิ่งขึ้นมาถ้ามองกันนะคะ คือวิ่งมาจาก หนึ่งพันสองร้อย จุด
อ๋อครับ
และตอนนี้ยืนที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด
ครับ
ถ้าคิด percentage คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านที่หรือว่านักลงทุนที่เข้าซื้อบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย จุด
ครับ
ไม่ทำกำไรก่อนเหรอคะ ขึ้นมา
เอ่อ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงบริเวณนี้
คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่า
ค่ะ
คนที่มีต้นทุนตรง หนึ่งพันสองร้อย จุดเนี่ยถือว่ามีความได้เปรียบในเชิงต้นทุนอย่างมาก
ค่ะ
นะครับถ้าในในมุมลักษณะที่ผมมองเนี่ยต้องวิเคราะห์ว่าคนในกลุ่มนี้ต้องเป็นนักเก็งกำไรเออไม่เป็นนักลงทุนจริงๆไม่ใช่นักเก็งกำไร
ค่ะ
ถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ยนะครับในเชิงของกลยุทธ์การลงทุนผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องเอ่อรีบขายก็ได้ถ้าไม่ใช่เอ่อถ้าตลาดไม่ได้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ากำลังจะเป็นทิศทางขาลง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจะ take profit บ้างในบางส่วนของ
พอร์ต
พอร์ตก็ไม่
อืม
ไม่เป็นเรื่องที่น่าเอ่ออะไรนะน่ากังวลใจอะไรก็ก็ทำไปได้
คงไม่ขายหมดพอร์ตนะ คงเก็บต้นทุนถูกๆไว้ก่อน
อ่า ครับแต่หวังว่าไม่ขายหมดพอร์ตนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใช่ไม่ได้เชื่อว่าตลาดเป็นขาลงไปแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น
ค่ะ อื
ครับ
ม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นนักเก็งกำไรเนี่ยผมก็เชื่อว่าก็จะไม่ได้มีต้นทุนที่ หนึ่งพันสองร้อย จุดอยู่ดี
ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะนั้นตรงนี้มันเหมือนมีเหตุผลในตัวมันเองอะนะครับ
ค่ะ ทีนี้กรณีที่ upside จากบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย สี่ สี่ร้อย อ่ะ มองไปไปที่หนึ่งพันสี่ร้อย
อ่า หนึ่งพันสี่ร้อย
ถ้วนกันแล้วกัน
ครับ
ถ้าบริเวณ upside หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วราคาเป้าหมายพื้นฐานที่นักวิเคราะห์ให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หนึ่งพันห้าร้อย จุด ก็ upside แค่ร้อยจุดเท่านั้นเอง
อ๋อครับ ครับ
ก็คือ
นี่แหละครับอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ตลาดจำเป็นต้องมีการเหวี่ยงให้เห็นในระหว่างทางตรงนี้
อ๋อ อืม ถ้างั้นก็ไม่ต้องตกใจกรณีที่หุ้นเหวี่ยงมา
ถูกต้อง
สิบยี่สิบ สามสิบ จุด
ครับให้ให้นึกว่าภาพของตลาดปีนี้มันมีโอกาสที่จะเหวี่ยงได้ตลอดเวลาเหมือนกัน
ค่ะ
ขอให้เราจับจังหวะให้ดีนะครับแล้วในที่เป็นการขึ้นไปแรงๆก็จำเป็นที่อาจจะต้องมีการขายทำกำไรบางส่วนออกมาเพื่อเอ่อหวังว่าเมื่อตลาดมีการเหวี่ยงตัวแล้วอ่อนลงมาเนี่ยเราจะได้มีเงินไว้ซื้อ
อืม ค่ะค่ะ
นะครับเช่นการลงมาก็รู้จักซื้อหาจังหวะซื้อเป็นอาจจะไม่ใช่ว่าซื้อทีเดียวเพราะว่าเราอาจจะไม่ไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้ว่าโอ้บริเวณนี้คือต่ำสุดแล้ว
อืม อืม ค่ะ
เราก็ใช้กลยุทธ์การทยอยซื้อก็ได้นะครับกลยุทธ์นี้ยังสามารถใช้ได้ตลอดเวลาในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนนะครับ
ค่ะ อืม ถ้าตอนนี้ตลาดถือว่าผันผวนพอสมควรจากบวก บวกสิบแล้วลดไปสิบนะคะ
อ๋อถ้า อ่าถ้าระดับวันนี้ณขณะนี้อาจจะบอกว่ามีความผันผวนเกิดขึ้น
ลดสิบสี่เลยตอนนี้ ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อต่อภาพแบบรายวันหลายๆวันเข้ายาวๆเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้อาจจะเป็นแค่ส่วนนิดเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
ถ้าถ้าลักษณะตลาดเหวี่ยงขาลงไม่ลงมากเหรอถ้าถ้าเห็นเป็นแดงอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
กรณีที่เข้าซื้อซื้อกลุ่มไหนแบบไหนคะ
เอ่อผมคิดว่าพยายามเข้าหาหุ้นในกลุ่มเอ่อ Big Cap ที่มีปัจจัยพื้นฐานดี
ค่ะ
ปัจจัยพื้นฐานที่ดีเนี่ยขอขยายความนิดนึงเพราะว่าคำนี้พูดกันโดยที่บางทีไม่ได้นึกว่าเอ๊ะมันคืออะไร
ค่ะ
คำว่าปัจจัยพื้นฐานดีเนี่ยขอให้อยู่ในความหมายที่ว่าเป็นบริษัทที่เอ่อมีประวัติในเชิงของการดำเนินงานดีก็คือเราเห็นแนวโน้มกำไรของเขาเติบโตต่อเนื่องมาตั้งแต่หลายปีในอดีตแล้วมองต่อไปหนึ่งหรือสองปีข้างหน้าก็ยังเห็นเขาเติบโตอยู่อันหนึ่งนะครับหรือว่ารวมถึงมีการจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมออาจจะไม่ได้เป็นปริมาณที่มากๆถึงขนาดที่เป็นหุ้นประเภทที่เรียกว่า dividend play แต่ก็แบบว่ามีอยู่ตลอดเวลาคือบริษัททำกำไรในแต่ละปีได้ก็จ่ายเงินปันผลให้กับนักลงทุนตามนโยบายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องไม่ลืมนะครับก็คือเรื่องของเอ่อเป็นบริษัทที่อาจจะมีสตอรี่อะไรที่หนุนมีเรื่องราวในทางบวกเอ่อเรื่องผลประกอบการหรือว่าเอ่อ outlook ของบริษัทที่ดีต่อนะครับลักษณะเนี้ยจะเป็นตัวที่น่าสนใจส่วนในกลุ่มของหุ้นเก็งกำไรเนี่ยคงต้องบอกว่าระยะสั้นเอ่ออาจจะมีความน่ากังวลมากขึ้นนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเขาปรับตัวขึ้นมาเยอะนะครับจนเป็นที่สังเกตกันโดยทั่วไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าจะเล่นเก็งกำไรกับเขาก็ต้องเอ่อใช้ความเร็วนิดนึงนะครับเมื่อเมื่อได้กำไรเอ่อก็รู้จักที่จะขายแล้วก็ต้องระมัดระวังการลงทุนที่มากกว่าหุ้นในกลุ่มปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็แนะนำหุ้นเก็บตัวไหนคะวันนี้ค่ะ
ถ้าสำหรับวันนี้เอ่ออาจจะช้าไปหรือยังไม่แน่ใจนะครับคงต้องอย่างในบทวิเคราะห์ที่เขียนของ
ช้าไปแล้วค่ะ ขอตัวใหม่ค่ะ
ขอตัวใหม่นะ
ค่ะ
ถ้าในตัวใหม่เนี่ยอยากจะบอกว่าให้หาจังหวะเก็บตัว ซี พี เอฟ
ค่ะ
กับ ที ยู เอฟ นะครับ
ซี พี เอฟ
อ่าวันนี้จะเป็นวันที่รีไม่ค่อยดี
ค่ะ
นะครับในบทวิเคราะห์ของผมเองก็เขียนในทำนองว่าผลประกอบการไตรมาสสี่ของเขาไม่ดีสำหรับ ซี พี เอฟ นะครับแต่เป็นเรื่องราวที่จริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ควรจะรับรู้มาก่อนหน้าแล้ว
ค่ะ
นะครับยกเว้นบางส่วนที่อาจจะมีความวิตกกังวลนะครับแต่ถ้าถ้าถามว่าภาพผลประกอบการในปีห้าหกเป็นไงผมคิดว่าบริษัทลักษณะนี้กำลัง
ค่ะ
turnaround หรือเป็นการพลิกฟื้นอยู่นะครับเราจะเห็นเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยจะเริ่มแบบว่าดีขึ้นอาจจะไม่มากนักเท่าไหร่ในครึ่งปีแรกของปีนี้แต่พอครึ่งปีหลังเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะมี
ค่ะ
speed ที่เร็วขึ้นในเชิงของการเติบโตของกำไร นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้น่าสนใจสำหรับการซื้อเพื่อการลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรากลัวตลาดมีความผันผวนต้องหาหุ้นหรือบริษัทที่มีแนวโน้มผลประกอบการเอ่อที่กำลังพลิกฟื้นเนี่ยจะสู้กับความผันผวนของตลาดได้
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะมีหุ้นตัวที่คุณปิ่นเคยตามมาโดยตลอดนะก็คือ เอ จี อี กับน้ำตาลขอนแก่นหุ้นตัวนี้จะแนะนำยังไงต่อคะ
อ๋อ ครับ เอ่อสำหรับ เอ จี อี อยู่ในช่วงที่ผมแนะนำให้นักลงทุนเนี่ย เอ่อเรียกว่าเก็บสะสมทยอยซื้อเก็บเป็น
สามบาทสี่สิบสี่สตางค์
อ่าสามบาทสี่สิบกว่าสตางค์แถวๆเนี้ยเป็นลักษณะซื้อสะสมไป
ท่านที่ติดที่บริเวณห้าบาทหกบาทต้องทนถือไปก่อนใช่ไหมคะ
ออนทนถือไปก่อนนะครับตรงนี้ผมคิดว่าไม่จำเป็นแล้วคือถ้าท่านท่านมีแล้วมาถึงทุกวันนี้เนี่ยถือไปเลยนะครับเพราะว่าเอ่อในเชิงผลประกอบการถ้าวิเคราะห์เนี่ยมีสองด้านด้านหนึ่งคือผลประกอบการบริษัทเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ปีห้าหกก็เป็นแนวโน้มของการผลิตจากปีก่อน
ค่ะ
นะครับเอ่ออันนั้นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือความหวังจะอยู่ที่เรื่องของโอกาสในการเจรจาซื้อเหมืองที่อินโดนีเซียผมคิดว่าปีนี้น่าจะเห็นอะไรเป็นรูปธรรมในครึ่งปีแรก
ค่ะ
นะครับปีที่แล้วเนี่ยคือความดังความหวังเนี่ยดับไปเรียบร้อยละ
อือฮึ
มันมันคือเป็นลักษณะที่ว่าบริษัทเออมีการศึกษามีอะไรแล้วก็สกรีนด้วยความที่เข้มข้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เกณฑ์ที่เข้มข้นของเขาเนี่ยทำให้เหมือนกับเหมืองที่เขาดูดูอยู่ยังไม่ไม่ผ่านสิ่งที่เขาต้องการ แต่ปีนี้เนี่ย เอ่อมีแนวโน้มนะครับรู้สึกว่าเขาเริ่มสกรีนอะไรที่เข้าเข้าตามมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเจรจานะครับก็รอติดตามข่าวกันนิดนึงถ้าเรื่องเหมืองเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเราก็เชื่อว่าตัวราคาหุ้น
ค่ะ
เอ จี อี คงจะปรับขึ้นได้ค่อนข้างเร็ว
มีคนฝากถามน้ำตาลขอนแก่น เค เอส แอล ค่ะ
อ๋อถ้าสำหรับน้ำตาลขอนแก่นนะครับเอ่อณขณะอาจจะราคาไม่ได้ไปไหนอยู่นะครับ สิบสามบาทแปดสิบ
ค่ะ
ก็บวกไปเล็กๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าเอาลุกสำหรับบริษัทนี้เป็นไง ปีนี้ยังมีแนวโน้มที่เติบโตได้อยู่ นะครับแล้วก็เอ่อช่วงของช่วงเวลานี้จะอยู่ในช่วงของการพวกหีบอ้อยอะไรของเขาก็คือ
ค่ะ
เออถ้าเป็นชาวไร่อ้อยเขาก็จะเอาอ้อยเข้าสู่โรงงานอะไรเนี้ยนะครับช่วงนี้จนถึงช่วง เอ่ออีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิตแล้วก็ตัว
อืมค่ะค่ะ
เค เอส แอล เองก็มีเรื่องของการผลิตกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นผนวกกับสตอรี่ของเขาในทางบวกปีนี้ก็คือเอ่อการลงทุนที่ลาวกับเขมรในโรงน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นภาพที่พลิกจากขาดทุนเป็นกำไรละ
ชัดเจนค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า เค เอส แอล น่าสนใจ
อืม
ไม่ไม่แนะนำให้ขายนะครับถ้าใครมีต้นทุนอยู่เดิมๆอาจจะสูงกว่านี้ก็ตามถือไป
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมได้ค่ะก็ขอบพระคุณนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ